จ้ะทุกคน พี่กุ้งพามาดูควาย น้องควายคอกเพื่อนพี่กุ้ง ตัวนี้ชื่อไอ้เจ้าแลมโบ้นะคะ ไอ้เจ้าแลมโบ้ไอ้ตัวนี้พี่กุ้งเคยพามาถ่ายวิดีโอตอนพี่กุ้งมาอยู่แรกๆนะเขาเพิ่งออก
ไอ้ควายเราเนี่ย
นะ แลมโบ้ลูก อันนู้นชื่อถุงเงินนะคะแม่ของแลมโบ้นะคะ ฉันลืมเอาน้ำมันมะพร้าวมาให้เธอตลอดเลย ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไร
เป็นไง
เจ้ารวย เนี่ยถุงเงิน
เจ้าพารวย
เจ้ารวยแลมโบ้
เจ้าพารวย
แลมโบ้
อู้ร้องด้วย
สวย พารวย ถุงเงิน
เอาเธอจับมันได้นี่เธอ
ถุงเงิน ฮะ
ไอ้ถุงเงินนะมันไม่ให้เราเข้าใกล้ด้วย
อ๋อ
ตัวนั้นอะ
เอาเหรอ
มันไม่ชอบเรา มันจะเอาขาชนเรา
ถุงเงินลำบง พารวย
มันไม่ให้ใครจับ
พารวยพารวย
ถุงเงินอะมันห่วงตัว
อ๋อเขาบอกหนูถูกห่วงตัวเหรอคะเขาบอกหนูห่วงตัวเหรอลูก หนูห่วงตัวเหรอคะถุงเงิน ถุงเงินห่วงตัวเหรอลูก
จับไม่ได้ เข้าใกล้ไม่ได้ เอาเขาไอ้ตำคอกใส่
เนี่ยเจ้าแลมโบ้เนี่ยมันน่ารักเนี่ยมันเป็นควายเด็ก เดี๋ยวนี้เขาไม่ได้เลี้ยงควายไว้ไถนากันแล้วนะคะเขาจ้างรถไถนามาน้องควายที่นี่ก็ ไม่ได้ทำงานหนักนะคะวันวันหนึ่งก็เนี่ยอยู่ในคอกแล้วถึงเวลาเขาก็จะปล่อยไปกินหญ้าตามทุ่งค่ะ ตามนาเนี่ยแหละค่ะ ถึงเวลาน้องเขาก็จะเดินลงน้ำไปอาบน้ำเองเสร็จพอเขาอาบน้ำเสร็จเขาก็จะเตรียมขึ้นคอกเขารู้เวลาเขานะคะ พี่กุ้งลองมาดูเขาแล้วเขารู้เวลาพอแบบปล่อยตอนบ่ายนะพอ4 โมงเย็น 4 โมงเย็นเขาเตรียมเข้าคอกเลย นี่ ภาพบรรยากาศ คอกน้องควาย ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
ไอหยก
โยก น้องโยก ควายที่นี่ก็จะตัวแบบอ้วนใหญ่นะเพราะว่าเพื่อนเลี้ยงดีค่ะเพราะว่าเพื่อนเลี้ยงแบบ เขาไม่เครียดด้วยล่ะเขากินหญ้ากินพอหญ้าแบบแถวแถวในนาไม่พอใช่ป่ะเพื่อนจะปลูกข้าวจะปลูกนาไว้ให้โอ้ไอ้แลมโบ้แลมโบ้แลมโบ้เขาจะปลูกไอ้นี่ไว้ให้ปลูกหญ้าไว้ให้ควายกินถ้าแบบว่ามันไม่พอกินใช่ป่ะเขาก็จะไปซื้อพวกข้าวโพดที่เขาปลดระวางข้าวโพดแล้วอะเอามาให้ควายกิน
อ้อย อ้อย
ควายที่นี่ก็จะตัวอ้วนทุกตัวค่ะสังเกตหลัง ถ้าควายผอมเนี่ยตรงข้างหลังเขาจะแบบว่าเห็นกระดูกใช่ป่ะ
แลมโบ้
แต่ควายคอกบ้านเพื่อนอะไม่มีตัวไหนเห็นกระดูก ตัวอ้วนทุกตัวเลย
ขี้อ้อนนะเราอะ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวถ้ากลับไปนะไอเด็กๆที่บ้านก็จะดมใหญ่เลยแม่มีกลิ่นแปลกๆมาใช่ไหมใช่ไหมแลมโบ้ใช่ไหม <coughs> น้องน่ารักค่ะพี่กุ้งก็ไม่เคยสัมผัสควายนะก็ได้มาสัมผัสที่นี่แหละเขาก็เหมือนสัตว์เลี้ยง เหมือนสัตว์เลี้ยงแบบว่าเหมือนหมาเหมือนแมวที่บ้านเรานั่นแหละแต่เพียงแต่ว่าเขาตัวใหญ่ เขาเข้าไปเล่นกับเราในบ้านไม่ได้แค่นั้นเองเราต้องมาเล่นกับเขาในคอก จ๋าลูก จ๋า เดี๋ยวเราก็สนิทกันมากกว่านี้ใช่ป่ะเพราะเราจะมาหากันบ่อยๆใช่ป่ะแล้วก็สนิทกันมากกว่านี้เนี่ยเข่าเขาอ่อนๆ เข่าเขาอ่อนๆแลมโบ้จะเป็นพ่อพันธุ์ใช่ป่ะแลมโบ้จะเป็นพ่อพันธุ์ควายใช่ป่ะใช่ป่ะ แล้วมันกินน้ำไหมอ๋อน้ำอยู่ข้างหลัง
อยู่นู่น
อ๋อ
ใส่ไว้ให้แล้ว
น้ำอยู่ข้างหลัง
ถ้ามันร้อนอ่ะบางตัวมันซนมันก็จะเข้าไปเอาเท้าลงไปแช่อยู่ในนู้นอ่ะ
นี่ โอ้เนี่ยค่ะหญ้าที่เขาตัดมาเขาก็จะมาใส่กระบะไว้ให้น้องกินนะคะ
ทับทิมนะคะนู่น
หมันเขี้ยวหมันเขี้ยวแลมโบ้อะ หมันเขี้ยว หมันเขี้ยวจังเลย น้องๆน่ารักค่ะ เอ้ยถุงเงิน ถุงเงินจ๋า <laughs> ถุงเงิน มันใช่มันใช่ พารวย พารวย พารวยเอ้ย พารวย พารวยนี่อายุเยอะแล้วเหรอ
ใช่
เพราะว่าพี่กุ้งสังเกตดูจากเขาเขานะคะเขาเขาจะยาวมาก
อายุเยอะแล้ว
เขาเขาจะยาวมากก็เลยน่าจะอายุเยอะเนาะ ดูดิเขาเขายาวแล้วก็งงอย่างนี้ อายุเยอะ พารวย
ส่วนเจ้าถุงเงิน นี่ก็ได้2 ปีกว่า3 ปี
อืม
2 ปีกว่า
อืม
จะ3 ปี
อืม ดูสิอ้วนทุกตัว ตัวนี้ท้องอยู่ปะเนี่ย
ใช่
อุ้ยเริ่มดูเป็นแล้วค่ะ พี่กุ้งเริ่มดูเป็นแล้วทุกคน พี่กุ้งสังเกตนมเขามันตั้งเต้า
ใช่ ท้องอยู่
<laughs> โอ้ ท้องอยู่ ไปทับกับใครไอ้ปาวานเหรอ
ไอเนี่ยเหรอ
เออ
ไอ ลูกไอ้ทองดีเอ ลูกไอ้ทองดี
อืม ไอ้ทองดีที่ขายเป็นพ่อพันธุ์เขาไปอะเหรอ
ใช่
อืม
เรายังไม่ได้ไปทับตัวอื่นเลยไอ้ทองดีทับแทนแล้วอ่ะ
อืม มันผสมพันธุ์กันเองโดยที่เราไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ เรียบร้อยค่ะ เนี่ย เขาท้องอยู่นะคะ ชื่ออะไรนะลืมละ
หยก
โยก หยกท้องอยู่นะคะ อีกกี่เดือนคลอด
อืม ก็ไม่รู้นะเพราะว่า
แล้ว ปกติควายท้องกี่เดือน
11 เดือน
โอ้โห มันท้องเกือบปีเลยเหรอ
ใช่ ก็ปีนึงก็ได้ลูกแค่ครั้งเดียว
อ๋อ
ลูกแค่ตัวเดียว
คน9 เดือนนะคะทุกคน แต่ว่าน้องควายนี่11 เดือนนะคะ โอ้โห
บางตัวก็10 เดือนกว่า
อืม
บางตัวก็11 เดือน
อืม อ๋อ พี่กุ้งสันนิษฐานเอาเองนะว่า อาจจะเป็นเพราะว่าเขาออกมาตัวใหญ่ไง ควายเขาออกลูกมา ลูกเขาจะตัวใหญ่กว่าคนใช่ไหม มันก็เลยจะต้องใช้เวลาสร้างแบบว่าอวัยวะร่างกายอยู่ข้างในท้องแม่นานกว่าคน เพราะเขามีสี่ขา <laughs> เขามีหลายอย่าง เขามีอวัยวะที่ใหญ่กว่าเรา เขาก็เลยต้องอยู่ในท้องนานกว่าเรามั้ง
เอ๊ะ เร็วค่ะพิมพ์เร็วิ
ทับท ม
เร็ว
ทับทิมลูก แลมโบ้ แลมโบ้เป็นควายเด็กน่ารักสุดเลย ดูดูดูไอ้พารวย พารวยจะหลับเหรอลูก ฮะ ยืนนิ่งเลย พารวยจะหลับทำตาปือๆ หลับป่ะ พี่กุ้งจะพูดจนควายหลับแล้วค่ะ ดูทำตาปือๆเหมือนจะหลับ
สงสัยกินหญ้าไม่อิ่มหรอ
หรอ
ยังไม่อิ่ม
เอาก็หญ้าก็อยู่เยอะอยู่นะ
ถ้าอิ่มแล้วเขาก็จะได้ไปนอน
นี่เขาหญ้าก็อยู่เยอะอยู่นะ
เออหญ้ามัน
แห้งเหรอ
แก่ไง เนี่ยมันเหลืองแก่
อ๋อ อ๋อ เขาชอบกินเขียวๆกันมากกว่า
ใช่ชอบอ่อนกว่านี้เองกล่าเนี่ย
อืม งั้นก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าที่ในทุ่งนาให้ใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยหญ้าเองกล่า
หญ้าแองเกล่า อู้หญ้าก็ยังมีสายพันธุ์อีกเหรอ
ใช่
ที่แกปลูกไว้นี่ก็คือหญ้าแองโกล่าใช่ไหม
ใช่
โอ้ ทุกคน พี่กุ้งก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ ว่าหญ้าเขามีสายพันธุ์ด้วย อ๋อ แล้วหญ้าปกติธรรมดานี่เขาไม่กินเหรอ
หญ้าพื้นบ้านก็กิน
อืม
แต่มันไม่มีไงไม่มี
แล้วแกดูออกได้ไงว่าหญ้ามันสายพันธุ์ไหนอะ
เขาก็มีพันธุ์ของเขาอ่ะ
แล้วเอาพันธุ์ที่ไหนมาปลูกเป็นเม็ดเหรอ
ไม่ก็เป็น ต้นอย่างนี้แหละ
อืม
เขาตัดมาเราก็เอาที่ตัดมาแหละไปหว่านหว่าน
แล้วมันก็ขึ้นเองเหรอ
ใช่มันก็ขึ้นหว่านลงตม
กินทีละอุ้ยแม่ตกใจโถหนูอ่ะ
รวย
ไม่เอา
รวย
อ่ะ ไม่กิน
รวย มันไม่กิน
อ่ะ แต่โบกินไหมลูก
หญ้า หญ้ามันแก่เกินไงมันไม่กิน
แลมโบ้กินไหมคะ กินไหมคะ ไม่กินเหรอ เออ กิน แลมโบ้กิน
เขาชอบเล็มหญ้าที่แบบขึ้นธรรมชาติมากกว่า
อ๋อ แล้วนี่ปล่อยอีกทีกี่โมง
บ่าย 2
บ่าย 2ก็จะได้ไปลงเล่นน้ำไปลงไปกินหญ้าที่พื้นกันนะจ๊ะ